สวัสดีครับโอนกเขาใหญ่ลพบุรีครับวันนี้มารีวิวเพนียดครับอันนี้มีสองรุ่นครับนี่อันนี้รุ่นแรกครับที่ผมใช้อยู่ครับนี่ครับตอนนี้ก็ช่างก็ยังทำไม่ทันครับเพราะมีออเดอร์ครับเยอะครับนี่ครับนี่ครับอันนี้รุ่นแรกครับอันนี้เมตรสิบครับนี่ที่ผมใช้อยู่ครับอันนี้ครับนี่นี่ครับนี่ครับนี่ไปต่อมาเมื่อวานครับใบไม้ยังเขียวอยู่เลยครับนี่ครับ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมอกไม้สักครับไม่ต้องกลัวครับนี่ทียิบครับ โอกกินไม่ได้เหยี่ยวกินไม่ได้ครับนี่ครับ เบาด้วยครับไม่ต้องกลัวครับ นี่ครับแล้วก็อันนี้มารีวิวอันนี้ครับนี่อันนี้ อันนี้รุ่นที่สองครับนี่ครับอันนี้เป็นทรงดอกบัวครับ หัวแหลมครับนี่นี่ก็เป็นอกไม้สักครับนี่ ครับนี่ครับนี่นี่ครับ นี่ประมาณเมตรสิบห้ามั้งครับหลังนี้ครับนี่ครับ นี่ครับ อันนี้ได้สองแบบครับเป็นชั้นหักก็ได้ครับนี่ นี่ครับนี่ชั้นหักตรงนี้กดตรงนี้ครับนี่แต่ให้มันหักก็กดตรงนี้ครับ นี่ครับมันก็จะหักนี่ครับ นี่ครับนี่ครับ เราตั้งได้ครับจะมีตัวตั้งอยู่ครับเนี่ยมันมีจะมีรูครับ เราเห็นรูครับเนี่ยตั้งได้ครับชั้นหักครับ ถ้าเราไม่หักเราก็พับ นี่ครับมันก็จะเป็นตรงครับนี่ครับ ตัวนี้ก็จะห่างหน่อยครับนี่พอดีนิ้วครับนิ้วชี้ครับ นี่ครับนี่ครับนี่ครับแล้วก็ตัวนี้นกต่อครับครูอ่างครับ เอาไปเช็คนะครับว่า มันก็จะพอเล่น ได้อยู่ครับ มันก็ยังไม่เก่งมากแต่ก็พอได้นกครับ นี่ครับครูอ่างสิบคำก็แปดเก้าครับนี่ครับนี่ครับ แต่จะเป็นรูปผสมนะครับนี่ครับลองดูลายครับ เอฟ ซี อยากได้ก็โทรหานกเขาใหญ่ลพบุรีได้ครับกุกเดียวครับนี่ครับ แบ่งๆไปเล่นครับนี่ครับนี่ดูลงดูลายครับ อ่างเยอะครับตัวนี้แต่ไม่ได้อ่างตลอดนะครับ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมครับนี่ครับ นี่ครับนี่ลายสวยครับเรียงดีจังเลยครับนี่ ใบขี้เหล็กเรียงเป็นชั้นๆครับนี่ ครับ มันหัวจะเป็นหัวจุกด้วยมั้งครับนะ แต่จะใช่ป่ะไม่รู้เดี๋ยวตรงนี้ ต้องลองจับดูครับ หรือมันดิ้นก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับนี่เอาไปลองมาก็พอได้ครับ เล่นได้ครับนี่ครับนี่ นี่เจ้าอ่างครับเจ้าอ่างกุกเดียวครับ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมชอบอะไรก็โทรหานกเขาใหญ่ครับตอนนี้กรงมันกรงหมดครับ เดี๋ยวช่างกำลังทำอยู่ครับเดี๋ยวยังไงค่อยว่ากันครับนี่ นี่เพนียดรุ่นนี้รุ่นรุ่นรุ่นใหม่ครับนี่ นี่รุ่นเก่าถ้าอยากได้รุ่นเก่าก็รออยากได้รุ่นใหม่ก็ ตอนนี้มีอยู่ครับมีอยู่หลายใบอยู่ครับ ครับ อย่าลืมกดติดตามโอ้นกเขาใหญ่ลพบุรีครับอย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe ให้หน่อยครับสวัสดีครับ